สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้อง ทั้งช่อง YouTube นะครับ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ สมพรเกษตรโดยรวม ผ้าเขาสวนมันครับผ้าเขาแปลงมันสำปะหลัง ผ้าเบิงเบิงแปลงมันสำปะหลัง สายพันธุ์พ่วงเพชรครับเพิ่งสิปลูกได้สิบสามมือนี้ครับ มาเบิ่งมัน สิบสามมือครับ ตอนนี้ก็เริ่มแตกยอดแตก อ่ายอดออกมาแล้วครับ นี่กำลังแท่งยอดแท่งนอออกมา สำหรับมันปีนี้ก็จะเป็นมันน้ำหยดครับใส่น้ำหยด เริ่มแตกมาแล้วครับ เป็นพันธุ์พ่วงเพชรครับ เพิ่งสิเปิดน้ำไปได้ รอบนึงครับ ดินกับว่าท่านใด ดินกับว่าท่านใดแห้งปานใดดอกเป็นเป็นมัน บ่ได้ยกร่องเลยครับปีนี้ ไถแล้วก็ปลูกเลยครับ นี่ก็สิได้สิบสามมือละปลูกตั้งแต่วันที่สิบเก้า ก็แตกตาไว้อยู่ มันปีนี้บ่ได้มักเลยครับ บ่ได้มักตัดตอนพันธุ์แล้วก็ แต่ปุ๋ยเกล็ดเอาเลยปุ๋ยเกล็ด ปุ๋ยเขียว แต่ไป ประมาณยี่สิบนาทีนี่แหละครับ ก็ เอามาปลูกเลย ก็เริ่มแตก แตกยอดออกมาแล้ว แถวนี้ก็ที่ เป็นดงของโรคใบด่างครับโรคใบด่าง ก็ที่เบิ่งว่ามันปีนี้สิ สิรอดจากโรคใบด่าง ได้บ่ แต่ว่ามันพวงเพชรนี่ก็ถือว่า ทนทานนะครับ ปีที่แล้วก็เอาพวงเพชรมาใส่เบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวกล้วยบงห่างมันนิดหนึ่ง ปีที่แล้วเอาพวงเพชรมาใส่ก็ ติดครับติดโรคคือกันแต่ว่า ติดหน่อยครับพวงเพชรนี่ ในย่านย่านอำเภอควันบุรีครับอู้หักขาดหักขาด หัวขาดครับ ในย่านอำเภอควันบุรีนี่ก็ ตอนนี้ก็สวนไหนก็เล่น ระยองแปดสิบเอ็ดครับ อืมหักก็ดีอยู่นี่หักดีอยู่ ขาด หักขาดไป หากเริ่มมาแล้วครับ หากเริ่มมาแล้ว ดินก็ เปียกแล้วครับเพิ่งเปิดน้ำได้สองมือนี่มั้ง บางอันก็เน็บไปสองอันนี่จ้าง จ้างผู้เฒ่าให้เพิ่นมาปลูกให้ เอ่อมันส่วนที่เป็นยอดย่านมันบ่เกิดก็เพิ่นก็เน็บไปสองท่อน ก็เกิดทั้งสองท่อนครับนี่ ซื้อพันธุ์มันมากกับบ่พอต้องใช้สิปลูกที่เกิน ที่ตรงนี้กับสี่ไร่ครับ ที่สี่ไร่ สั่งท่อนพันธุ์มาสอง สองพันท่อนมั้ง บ่พอ อาจสิปลูกที่ไป ฟังทางนี้ก็ เป็นของเพื่อนบ้านครับนี่นี่เป็นมันเพื่อนบ้าน อันนี้เขาก็ปลูกก่อนน่าสิประมาณจักสองอาทิตย์นะครับ ของเพื่อนนี่ก็ปลูกใส่ระบบเทวดา เริ่มติดใบด่างเลยเด้อครับนี่ ระยองแปดสิบเอ็ดนี่ครับ พอเกิดขึ้นมาแล้วก็ติดใบด่างเลยระยองแปดสิบเอ็ดนี่ในย่าน คอนบุรีนี่ เขตโคราชนี่ครับ ใบด่างนี่ให้ครับ ที่แปลงนี้นี่แปลงนี้ก็ถือว่า ถือว่าติดหน่อยเด้อครับนี่ นี่ ถือว่าติดหน่อยแต่บางแปลงนี่เกิดขึ้นมานี่ติดร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นี่ครับ พอเกิดขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ เกิดขึ้นมานี่เป็นแบบนี้เลยคือติดใบด่าง อาจจะติดมาจากท่อนพันธุ์หรือว่า ติดจาก ในดินนี่ ปีที่แล้วนี่ก็ติดใบด่างครับสวนนี่ติดใบด่างหลายขึ้น สวนนี่ติดใบด่างหลายปีที่แล้วก็ปลูก ระยองแปดสิบเอ็ดเนี่ย ระยองแปดสิบเอ็ดนี่ก็ที่เป็นมัน อ่อนแอเลยครับค่อนข้างอ่อนแอเลย เนี่ย เกิดขึ้นมาใหญ่ขนาดนี้เลยก็ เห็นชัดเจนแล้วครับนี่คือใบด่างครับนี่ แรกๆก็สิบ่ทันออกอาการเลยครับนี่ แรกๆบ่ทันออกอาการเพราะเพราะใหญ่ใหญ่มาประมาณนี้ก็เห็นแล้วนี่ครับ เป็นใบด่าง อีกสวนหนึ่งฝากข้างนั้นนะครับไกลๆครับ เดี๋ยวเห็นอยู่ไกลๆฝั่งข้างนั้นติดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ สวนนั้นติดร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ระยะแปดสิบเอ็ด แต่ค่อยเบิ่ง เอ่อ พวงเพชรครับ ว่าพวงเพชรนี่สิ ทนทานส่ำใดต่อลูก ใบด่างนะครับ ตามที่สังเกตเบิ่งจากปีที่แล้วนี่ก็ ติดหน่อยครับ นี่ก็เป็นข้าวโพดที่เกิด ข้าวโพดที่เหลือ เหลือจากการล่นการอย่าง ในรอบที่แล้วนี่ก็ปลูกข้าวโพดครับแปลงนี่ ปลูกปลูกข้าวโพดสลับกับมันครับ ปลูกข้าวโพดเกี่ยวข้าวโพดแล้วก็ใส่มันต่อ ใส่มันไปถึง ไปถึงช่วง ตุลาตุลากะ ตุลาพฤศจิกาเนี่ยก็เริ่มถอนมันนะครับถอนมันแล้วก็ปลูกข้าวโพดต่อ ปีนี้ก็ที่ปลูกซ่าจังน้อยครับ มาปลูก มาปลูกได้วันที่ สิบเก้าธันวาครับสำหรับปีนี้ ปลูกซ่า เอาข้าวโพดออกซ่า ช่วงนี้นี่แถบทั้งท้ายๆนี่ก็ที่ปลูกประมาณ วันที่ยี่ ยี่สิบเอ็ดบ่ยี่สิบยี่สิบเอ็ด ก็เริ่มแตกขึ้นมาน้อยๆขึ้นกัน หญ้าก็สิแห้งครับปีที่แล้วนี่คุ้มหญ้าบ่ได้เลยครับ ได้หัวนิดหน่อยได้หัวอยู่ แต่ว่าก็เป็นหัวดีครับพวงเพชรนี่หัวดี นี่ก็ถือว่าแตกออกมา เริ่มแตกมาหลายแล้วครับนี่ แตก ดินนี่เพิ่งเพิ่งที่ปล่อยน้ำไป ก็เปียกๆอยู่ครับ ปีนี้ก็ว่าสิใส่ น้ำให้เต็มที่เลยปีนี้ หากก็มาแล้วล่ะครับหากมาดี ถอนเบื้องต้นหนึ่งช่วงที่ปลูกได้ประมาณจักสิบมือนี่หากมา หากนี่มาดีครับ เสียอย่างเดียวดินแปลงนี่นี่บ่ได้ บำรุงดินบ่ได้ แต่งดินเลย หลายปีแล้วครับ <coughs> แต่ว่าแต่ว่าปีนี้ก็ไข่แน่ได้ใส่ยิบซ้ำไป ได้ใส่ยิบซ้ำไปตันหนึ่งครับสี่ไร่ ว่าสิใส่จักสองตันก็งบหน่อย งบ ประมาณบ่ถึง ได้ใส่ไปแค่ แค่ที่มีซะก่อน เริ่มแตกเริ่มแตกแล้วครับเริ่มแตกตาแตกน้อยแล้วก็ถือว่า ก็แตกดีอยู่ นี่ครับ แต่ว่าสีนี่แปลกๆจักสิแม่น พวงเพชรแท้ หรือบ่จังไดหรือว่าพวงเพชรผสมมา ว่ามันนี่ก็สั่งมาอีกที่หนึ่งแล้วครับนี่บางต้นก็สิออกมา เป็นสีของพวงเพชรแต่แรกๆเลยครับ สีม่วงๆแต่ว่าบางต้นก็ออกมา สีนี่สิออกเขียวสด แต่จะค่อยเบิ่งใหญ่ขึ้นมาจังน้อยกันว่ามันสิ มันสิแม่นผสมมาบ่ อาจจะมีพันธุ์อื่นผสมมา ก็ดินแถวนี้บ่อยากเอาเอาพันธุ์อื่นมาใส่ปานใดเพราะว่าโรคมันแห้งครับ พันธุ์อื่นๆมาก็สิบ่ค่อยทนโรคปานใด ก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือเกษตรศาสตร์ เจ็ดสอง เค ยู เจ็ดสองเนี่ยครับ ตัวนี้ก็ถือว่า ทนโรคได้ดีพอสมควรครับ เอามาปลูกปีก่อนนั่นก็ สั่งมาจากลพบุรีนะครับก็ ก็ติดโรค บ่หลายครับ เกษตรศาสตร์เจ็ดสิบสองนี่ครับ พูดเกิดดีครับ ปีนี้ลองใส่พวงเพชรเบิ่งอีกจักรอบหนึ่ง ก็สิเอาหญ้าให้ได้สำหรับ คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชมคลิปครับ ขอบคุณที่มาติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สมพรฟาร์มเกษตรโดยรวมสมพรเกษตรโดยรวมกะ ก็สิมี งานเกษตร อ่าเป็นพวกมันสำปะหลังเป็นข้าวโพดเนาะครับที่เฮ็ดอยู่นี่เฮ็ดสองอย่างครับ แล้วก็มีอย่างอื่นผสมน้ำบางที่ก็บางช่วงก็ไปเฮ็ด เฮ็ดงานสร้างงานเฟอร์นิเจอร์ครับ อ่าจักเดือนสองเดือนก็จังแล่นกลับมาเบิ่งสวน ก็ขอบคุณที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ